สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าเจ้าหน้าที่โฆษกประจำศาลากลางจังหวัดเสียมราฐของกัมพูชาเปิดเผยว่าอุบัติเหตุต้นไม้อายุเก่าแก่หลายร้อยปีโค่นล้มลงมาในอุทยานโบราณคดีอังกอร์หรือหมู่ปราสาทนครวัดเนื่องจากพายุฝนกระหน่ำเมื่อวันอังคารที่ 23 กรกฎาคม ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 รายและบาดเจ็บ 3 ราย 1 รายนั้นมีอาการสาหัส ต้นไม้ใหญ่ที่ล้มทับรถตุกๆขณะฝนตกและมีลมแรงบริเวณหน้าประตูโตนเลออมหรือประตูทิศใต้ของปราสาทนครธมเมื่อ 17:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นเหยื่อในเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นผู้ชายและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ ต้นไม้ที่โค่นล้มมายังสร้างความเสียหายให้กับรูปปั้นบางส่วนบนราวประตูดังกล่าว องค์การอัปสราแห่งกัมพูชาซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบการจัดการและดูแลอุทยานโบราณคดีอังกอร์ระบุว่ามีการส่งผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ไปตัดและถอนต้นไม้ที่ล้มออกไปแล้ว อังกอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ของกัมพูชาระบุว่าอุทยานโบราณคดีอังกอร์ขนาด 401 ตารางกิโลเมตรหมุดหมายนักท่องเที่ยวยอดนิยมที่สุดของกัมพูชาดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายนรวม 521,950 คนเพิ่มขึ้นร้อยละ 35 เมื่อเทียบปีต่อปี